คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมนะนึกเพจปืนแบล้งค์กันนะผมอยู่ผมเป็นบูมนะฮะกับรอบจะส่งวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะวันนี้ก็จะเป็นรอบแรกเนาะวันนี้จะมีสองรอบนะจะมีรอบพิเศษอีกรอบหนึ่งนะครับนะของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะ โอเคเดี๋ยวเข้ามาดูเลยวันนี้มีอะไรบ้างนะครับนะ <coughs> วันนี้มีทั้งหมดสามท่านนะครับก็มีคิมเบอร์โครมเงานะครับนะคิมเบอร์โครมเงาสองแม็ก สอง magazine ของคุณธนกิจจริงๆแล้วมีสี่ท่านนะครับแต่อีกท่านหนึ่งบอกจะเปลี่ยนที่อยู่แล้วก็เงียบไปเลยนะ เงียบไปเลยนะครับก็เลยยังส่งให้ไม่ได้นะเพราะว่าที่อยู่เขาบอกว่าพี่ขอเปลี่ยนที่อยู่แล้วก็หายวับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะครับเพราะจะส่งไปที่อยู่เก่าก็ยังไงอยู่นะฮะนะอ่ะเดี๋ยวรอเขามาตอบก่อนนะครับ <coughs> ต่อมาของคุณการอเนกนะก็จะเป็นโบรมินินะครับนะโบรมินิอ่าตัวนี้จุกเขาไปไหนเขาขอจุกด้วย
เดี๋ยวค่อยให้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยให้เนาะก็อันนี้เป็นโบรมินินะครับหนึ่ง magazine นะครับแล้วก็แส้นะครับจุกขอได้นะขอได้แต่ว่า มีไปก็มันอันตรายนะเพราะว่าเวลาเขาจับมาตัวนั้นจะเป็นอันตรายนะฮะนะก็แจ้งแล้วแต่ถ้าคนจะขอขอได้เพราะเป็นของลูกค้าแหละนะครับนะจริงๆเราไม่ส่งไปเพราะไม่อยากให้ลูกค้ามีปัญหานั่นเองนะครับโอเคต่อมาก็เป็นกระสุนของคุณกำพลนะครับเป็นปลอกเงินนะครับเพิ่งสั่งมาเมื่อคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเมื่อคืนหรือเมื่อเช้านี่แหละนะโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันเลยกับโบรมินิของคุณกันอเนกนะฮะนะตัวนี้นะเป็นโบรมินิเงินเงานะครับนะโคมเงาก็อะไหล่ทองนะครับแต่งทองเลยเห็นไหมจะเป็นชุด safe นะครับแล้วก็ ไกนะครับรวมถึงนกนะครับนะเป็นสีทองหมดเลยนะครับสองด้านเลยนกไกนกไกแล้วก็หมุดของตัว คันขวาหรือตัวปรับโหมด safe นั่นเองนะฮะอ่ะดูเลยนะครับตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแต่จะจุดเด่นต่างจาก เอ็ม เก้าศูนย์หก คือเวลาเราปลดแม็กเนี่ยสไลด์เขาจะคืนทันทีเลยนะครับเขาจะคืนทันทีหรือว่าเราจะไม่อยากถอดแม็กแต่ลูกหมดแล้วสไลด์มันค้างอย่างนี้ใช่ไหมเราเอานิ้วจิ้มไปเลยลิ้นแม็กเห็นว่าจะคืนเลยเราไม่ต้องไปถอดแม็กให้เสียเวลานะครับแล้วก็ลั่นไกทิ้งได้เลยนะครับนะแต่ตัวนี้นะครับเป็นระบบ อ่านกนอกนะครับมันทำให้เรารู้ว่าอ่าตัวนี้ขึ้นลำอยู่นะครับเมื่อเราขึ้นลำนะครับปรับลงไปตรงจุดแดงแค่จุดแดงนะไม่ต้องปรับไปสุดถ้าปรับไปสุดนี่คือถอดสไลด์นะครับปรับแค่เฉียงสี่สิบห้าองศาจุดแดงนะครับ มันจะเป็น safe นะครับลั่นไม่ได้เห็นไหมบีบยังไงก็ลั่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับขึ้นมาเนี่ย ลั่นได้นะครับนะก็ตามนี้มีระบบ safe นะจุได้ห้านัดนะครับเป็นตัวมินิเล็กนะครับนะโอเคเนาะก็เวลาปลดแม็กก็ดันตรงนี้นะครับดันออก นะครับดันออกแล้วแม็กก็จะเด้งออกมานะครับนะ ดันดันไปข้างหลังนะพูดง่ายๆว่าดันไปข้างหลังนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกกันเลยนะครับนะ อันนี้ของคุณการเอกนะผมจะลองคัดกระปอกทองสองแล้วก็เงินสามนะครับเต็มแม็กเลยนะฮะแม็กเขาจุดได้แค่ห้านัดอยู่แล้วนะครับนี่นะทองสองนะครับนะ ปอกสีก็ต่างอยู่แล้วตอนนี้มันยังเข้มอยู่นะครับอันนี้ปอกเงินนะครับ เต็มความจุเขาเลยนะห้านัดเนี่ยเนี่ยคือเต็มละ ไม่ได้นะไม่ได้หกเหมือนโซโลกิ เอ็ม เก้าศูนย์หกนะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกกันนะครับกับ BlowMiNi นะครับคมเงาอะไหล่ทองของคุณกันอเนกนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับคัดออกมาได้ดีมากนะครับลูกหมดสไลด์ค้างแล้วทั้งสองแบบด้วยนะปอกเงินและปอกทองนะครับนี่บอกนะปรับตรงนี้นะครับก็จะคืนนะครับหรือไม่ก็ กดลิ้นแม็กก็ได้นะครับอ่ะระบบ safe ก็อย่างที่บอกเห็นจุดแดงไหมมันจะมีจุดแดงกับจุดดำถ้าเลื่อนเป็นจุดดำเนี่ยคือถอดสไลด์ละมันเลื่อนได้เห็นไหมถึงมาสุดเนี่ยนะอันนี้คือถอดสไลด์ดึงออกแล้วก็ถอดสไลด์ได้แต่ถ้าเราปรับมาแค่ safe นะครับมาแค่จุดแดงพอเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับบีบยังไงก็ไม่ลั่นเห็นไหมนกขึ้นนะ ลั่นไม่ได้ ดูนะพยายามผมพยายามบีบเลยนะ มาลั่นไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าปรับขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะเป็นระบบ double action ได้นะครับ double single ไม่ได้นะโอเคเนาะจุกลำกล้องมีอยู่ด้านในนะเป็นสีดำๆนะครับนะโอเค จบไปต่อมาเป็น Kimber นะครับ AKSA Kimber นะครับตัวนี้เป็น AKSA โครมเงานะครับนะตัวห้านิ้วสอง magazine นะครับตัวนี้เป็นลาย Kimber เลยสวยงามนะครับนะโครมเงาค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงนะครับ AKSA อย่างที่ผมบอกนะมันจะแตกต่างกับคูเซตรงที่ว่ามันจะมี safe ด้านเดียวด้านนี้เขาจะไม่มี safe นะครับไม่เหมือนกับคูเซที่จะมี safe สองด้านปรับได้สองด้านแต่นี้เขาจะปรับได้ด้านเดียวนะฮะหลังอ่อนใช้งานได้เหมือน AKSA เหมือนคูเซมันก็ AKSA อยู่แล้วเหมือน AKSA เหมือนคูเซนะครับนะโอเคมาดูเลยลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยนะครับแต่สไลด์พอนะครับมาดูคันขวาสไลด์ติดไหมไม่ติดนะ ลื่นๆเลยกินกรีนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะมี safe ด้านเดียวใช่ไหมเป็นด้านซ้ายนะผมยังไม่ได้ขึ้น safe นะถ้าขึ้นจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ผมปรับลงก่อนนะครับแล้วนกขึ้นแล้วนะครับหลังอ่อนไม่ได้กดนะลองดู ไม่ลั่นนะครับนกขึ้นนะไม่ลั่นนะครับหนึ่งอย่างระบบ safe เหมือนคูเซนะครับแต่ว่าแตกต่างที่มี safe ด้านเดียวเห็นไหมกดหลังอ่อนลั่นก็ไม่ลั่นนะครับพอขึ้น safe ไว้อยู่แต่ปรับ safe ลงมาแล้วกดหลังอ่อนเต็มระบบเรียบร้อยลั่นนะครับ double single ได้นะครับ action ไม่ได้นะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระปอกทองสองแล้วกระปอกเงินสามนะ อันนี้ทองนะหัวจะโบนี่หัวใหญ่ๆหัวโบ นะครับสองนัดนะสองนัดล่างนะครับ แต่แอคไซเนี่ยส่วนมากเขาจะถูกกับปลอกเงินนะต้องบอกก่อนนะครับ นะส่วนมากเลยนะส่วนมากเลยนะครับ แล้ว magazine เนี่ยจะจุได้ประมาณเจ็ดนัดนะไม่ไม่แปดนัดเหมือนคูเซนะคูเซก็จะมีพลาสติกนะสีดำนะครับอันนี้จะเรียบไปเลย เดี๋ยวมาลองดูกันเวลากระแทกกระแทกให้หนักๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูการขึ้นลำแล้วก็คัดปลอกกันนะครับห้านัดนะหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับห้านะครับเห็นไหมลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ คัดออกมาได้ดีนะครับปรับสไลด์ลงนะครับเช็คนะไม่กดหลังอ่อนพลาดไม่ได้ขึ้น safe นะครับบีบหลังอ่อนพลาดไม่ได้ปรับ safe ลงกดหลังอ่อนเรียบร้อย double single ง้างนกยิงนะครับง้างนกยิงง้างง่ายนะตัวเนี้ยเพราะว่า มันมันมีข้อยึดเนี่ยเห็นไหมจับตรงนี้ มือเดียวก็ง้างได้แล้วก็ปั้งเลยนะครับนะเช็คแม็กนะครับล่วงเลยนะครับ เช็คแบบนี้ โอเคแม็กดีโอ้ดีหมดเลยนะวันนี้ปืน ทุกวันก็ดีหมดแหละ <laughs> พอเราคัดมาจุกลำกล้องก็เห็นไหมอยู่ข้างในเลยนะเห็นจุกไหมสีดำๆนะครับห้ามถอดนะถอดแล้วมันจะไม่คัดปอกนั่นเองนะฮะเรียบร้อยนะครับทั้งสามท่านนะครับแล้วก็มีกระสุนหนึ่งกล่อง นะครับก็คงไม่ต้องรีวิวมากนะตูดไม่มีรอยแตกก็โอเคโอเคนะครับรอบวันนี้นะครับรอบวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็เป็นรอบแรกนะครับจริงๆแล้วต้องมีสี่ตัวแต่ขาดตัวหนึ่งเหลือรอเขาส่งที่อยู่มานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปเป็น อี พี พิเศษแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันว่าเป็น อี พี อะไรต่อจากนี้นะครับนะก็วันนี้ก็รีวิวให้เรียบร้อยถ้ามีผิดพลาดกันได้กราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ add ไลน์มาเมื่อสั่งสินค้านะหรือจะสอบถามอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเราโอนแล้วจะส่งเท่านั้นฟังดีๆนะในทุกคลิปผมจะบอกว่าโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับหรือจะมาสั่งหน้าร้านได้นะครับแต่ของเราเป็น pre-order นะครับนะต้องรอ หนึ่งถึงสอง วันถึงจะเป็นรอบส่งนะครับเพราะเราไม่ได้เก็บของไว้ที่ร้านแต่ถ้าตัวไหนมีเราจะส่งให้เลยนะแต่ถ้าตัวไหนไม่มีก็ต้องรอนะครับ หนึ่งถึงสอง วันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์มาสั่งสินค้าโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ <laughs> ขอโทษกดติดตามกด subscribe ยูทูป เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแหม
ชื่อ สองรอบ
add ไลน์ ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างบนขึ้นไหมฮะอันนี้กดติดตามกด subscribe ที่ ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครมี ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับปืนเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับแต่ว่าเน้นย้ำนะครับถ้าเป็นปืนที่ดัดแปลงแล้วผมจะไม่คุยและเลิกบล็อกเลยนะครับนะไม่ต้องมาถามหาอะไรเราไม่นิยมและไม่ส่งเสริมเด็ดขาดนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของร้านเราเลยเนาะถ้ารู้ว่าเป็นปืนแปลงดัดแปลงเราบล็อกทันทีเลยไม่คุยนะฮะแล้วก็อาจจะส่งให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงนี้ครับเดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้ากันครับสวัสดีครับ โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบแรกนะฮะ ก็แพ็คเรียบร้อยทั้งสามท่านนะ ของคุณธนกิจสุขใจนะฮะ ของคุณกำพลเกื้อกิจนะฮะ แล้วก็ของคุณกันอเนกพรหมนอกนะฮะ แพ็คเรียบร้อยเลยทั้งสามท่านนะ เดี๋ยวนำไปส่งให้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ยูทูปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงกันครับ สวัสดีครับ